ว้าว มาชิมกันเลยจ้ะ อู้ มาจ้ะทุกคน ได้ของมาใหม่จ้า มันก็คือบะหมี่ตัวดังใน TikTok นะจ๊ะทุกคน ลองกันหรือยัง อุ้ย คือได้เยอะมากแม่ ชามใหญ่มาก ถ้วยใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงของเขานะทุกคน นี่มีน้ำซอส มีเครื่อง ใส่ไปเลย แล้วเราก็จะไปใส่เส้น ใส่น้ำร้อน แล้วเราก็จะไปใส่น้ำร้อน ทุกคน นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตา มีความหอมอ่ะ อันนี้จะเป็นอะไร ดูสิ อันนี้ก็เครื่องปรุงเขา ผงนัว น่าจะเป็นผงนัวแหละทุกคน คือสิแซ่บอยู่ดอก อันนี้ก็จะเป็นพวกผัก มีผัก มีอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเม็ดถั่วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอส ใส่ไปเลยจ้ะแม่ นี่ เฮ้ย นี่มีส้อมให้ด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำร้อนกันเลยจ้ะ ใส่น้ำร้อนลงไปเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะ รอแป๊บนึงจ้า ว้าว ใช้ตะเกียบแล้วกัน อุ้ย ทุกคนดู อุ้ย เส้นเขาแบบว่าหนึบๆ อ่ะ แม่เอ๋ย คือหนึบมาก ดู ดูซะก่อน ดู อุ้ย เส้นเขาเหนียวนุ่มสมชื่อ บะหมี่ตัวดังใน TikTok ทุกคนดู อุ้ย ทำไมมันน่ากินอย่างนี้แม่ นี่จะบอกว่าเรามี โอ้ย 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 นี่ ว้าว ทุกคนดู ว้าว มาชิมกันเลยจ้ะ อู้ มันมีความเป็นแบบหม่าล่า หม่าล่า ใครสนใจพิกัดในตะกร้านะจ๊ะ อร่อยมากแม่ เส้นเหนียวนุ่มมาก ติดใจเส้นเขาอะ ทุกคนดูดิ